ออื้นนั่แฝากเพืเอ่อนๆกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ See my friend <coughs> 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 <coughs>

เกียร์นแตา่แรงชิบหาย Concrete, Concrete, and I us. Welcome, madness is mercy, my friend.

มันดิโอ้โหก็ไม่มีไอ้ใครเอามันเลยถอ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 ยก่อนกูมีสองล้างอ่ะมึงเอาดิ ต้องการศตรูหายไปแล้วซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไปจ่ายตังค์ด้วยนะ has been defeated ขอโทษด้วยจบใจเย็นๆเรา

¡Mira, <coughs> <coughs> <Enemy> <coughs> <coughs>

ป้อมได้ทั้งดาร์กสัตว์รอดเลย Oh, Symbian! Chaos! World. แล้วก,ก,ก,กูไม่มีดาเมจนะโอ้โหแล้วก็ไม่มีใครเคลียร์ป้อมเลย having me that Waiting is our strong suit. Chaos reigns! Oblivion! a strong, strong, strong suit. He's my strong strong suit. Strong suit. He's got defeated an enemy! <laughs> à. <laughs> <automated. cười> à, Hãy cho

ขนากูับบ้านก่อนนี่กองแม่นี่ขนาดออกของแคนี้แม่งตีกูไม่เข้าแล้ว คอมโบเหรอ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 รวมเหรอฮึ่มเล่นไม่ได้หรอ นายคอร์ดไปแตกไปสิมึงแตกไปสิมึง เพื่อนเข้าว่ะเพื่อนเข้าแล้วดึงกูนิมาดึงกูนี่เพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้ว

อยอยอยเหลือน้อยแล้วคอยก่อนยก่นนะมึง่ยบวกซุม 4, สีุ่มห้าซุมหกซุมเจ็ดซุมแปดอว้ยแค่นี้ก็แข่งโตกแล้ว เออทำอะไรไม่ได้หรอกูบอกแล้วเจอช้างกูเข้าไปเป็นไงก็มันเลยที่ป่าแม่งเลยเอ้ย ยไงเกมพีกว่าไอ้สัตว์ปิปอมดิโอ้โหช้างผมยั <c oughs> ไงแก๊กไม่ได้ดูดอ่ะดูให้มันแค่ตัวเดียวนั้นแหละต้นเกม รดับหนึ <ki> ่งใช่นะครับช <S LE> ้างนาเพื่อนดีด้วยครับเพื่อนเล่นดีเพื่อนเล่นดี